โอเคครับก็ได้เลิกเดินทางแล้วนะครับวันนี้ เรา ขี่รถเล่นไปนอนที่เกาะช้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ด้านหน้า NT สำนักงานใหญ่นะครับหลักสี่ ก็คิดว่าใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งวันนะครับไปถึงเกาะช้างน่าจะช่วงบ่ายๆบ่ายสามประมาณนั้น พยายามไม่ให้เกินช่วง4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวแวะหาเพื่อนที่จันทบุรีก่อนนะครับแล้วคืนนี้ก็ไปนอนเกาะช้างกันอันนี้ผมเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ ที่ ปั๊มบางจาก นะครับตรงหลักสี่ เดี๋ยวมาดูกันนะหนึ่งถังจะไปได้ถึง ตรงไหนนะครับวัดกันที่น้ำมันกระพริบเลยนะครับ คาดว่าน่าถึงจันทบุรี ก็ตอนนี้ออกมาได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับก็โตเตะไปเรื่อยถึงฉะเชิงเทราแล้วผมแวะร้านมิสเตอร์ DIY ซื้อ พัดลมนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะเพราะอยู่ติดถนนใหญ่เลยถนนเส้นสุวินทวงศ์304นะวันนี้วิ่งทาง ฉะเชิงเทรานะทะลุไปอำเภอแกลงนะครับแล้วก็จันทบุรี แล้วก็ไปตราดนะครับ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ถึงอำเภอพนัสนิคมแล้วนะครับก็ 10 โมง จะครึ่งแล้วนะครับก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับถ้านับจะออกจากกรุงเทพมาก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับขี่มาเรื่อยๆก็ความเร็วหน้าไมล์ก็คือ80นะครับ GPS ก็ประมาณ70ก็ คิดว่าช่วงเที่ยงน่าจะถึง แกลงนะน่าจะเข้าเขตระยองแล้ว ตอนนี้ก็ถึงอำเภอแกลงแล้วนะครับเที่ยง 25ประมาณ จากนู่นประมาณ เกือบชั่วโมงจากพนัสนิคมชั่วโมงกว่าๆ โอเค ตอนนี้ผมขี่รถมารวมแล้วประมาณ4 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับตั้งแต่ออกมาจากหลักสี่ โอเคเดี๋ยวนี้พักเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวผมยิงยาวไปหาเพื่อนที่จันทบุรีเลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะทันไหมถ้าทันก็จะข้ามไปนอนที่เกาะช้างนะถ้าไม่ทันก็อาจจะหานอนแถวจันทบุรี โอเคทำเวลานิดนึงช่วงนี้ พอจะไปกินข้าวบ่ายๆที่จันทบุรี โอเควันนี้ก็รถน้อยครับเพราะว่าเป็นวันเสาร์ปกติไม่ใช่ช่วงเทศกาล ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองจันทบุรีแล้วนะครับก็แวะกิน ข้าวตอนบ่ายกับเจ้าถิ่น
ที่นะ
เจ้าถิ่น
แต่
แต่ไม่เคยกิน
ตากล้องเป็นคนหาร้านนะ
<laughs> เจ้าถิ่นปิดลูกใหม่ ไม้90,000 กว่าไปกินข้าว
แล้วมันขาวแล้วมันออกหมดแล้วอ่ะขาวทั่วเลยอ่ะ
มอไซค์จอดตรงนั้นเลยพี่
ไปบ้านเอาใจกันเลย
ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ เป็นหน่วยนะครับหน่วยพิทักษ์ ธารมะยมนะครับก็เป็นหน่วยย่อยของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะครับก็ ตัวนี้ มันจะอยู่มาทาง ถ้าใครข้ามเรือเฟอร์รี่นะผมข้ามเรือเฟอร์รี่ถ้าดูในคลิปก็จะเป็นข้ามเรือเฟอร์รี่ที่อ่าว ธรรมชาติ นะครับเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติก็ ข้ามมาแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะครับตามถนนใหญ่มาได้เลยนะครับประมาณ15 กิโล ก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับก็เป็นหน่วยย่อยนี่ก็คือ กางเต็นท์ได้นะครับที่นี่ก็ ค่ากางเต็นท์ก็อยู่ที่80 บาทนะครับต่อคนต่อคืนนะครับเป็นกรณีนำเต็นท์มาเองนะครับ ก็เท่าที่ดูห้องน้ำที่นี่สะอาดดีครับห้องน้ำค่อนข้างสะอาดเลยแล้วก็มีตัวที่ซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับแล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ยก็คือ สามารถ ทำอาหาร คร่าวๆนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ทำเต็มแบบ ผัดอะไรอย่างนั้นอาจจะทำได้ไม่มากนะครับตรงนี้ก็ทำได้นะครับก็มีอ่างล้างจานมาให้ ล้างได้นะครับแล้วก็ จริงก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับร้านอาหารก็จะอยู่เนี่ยตรงริม หาดเลยเดี๋ยวผมลงรูปไว้ให้นะครับก็ เปิดไม่แน่ใจว่าช่วงเช้าเขาเปิดกี่โมงนะครับแต่คิดว่าน่าจะเปิดสายนะครับ เพราะว่าในตอนนี้คือประมาณใกล้จะ3 ทุ่มละก็ร้านก็ยังมีลูกค้าที่ยังนั่งทานอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นคน นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมสังเกตดูที่นั่งทานเนี่ยก็ไม่ใช่จะเป็นนักท่องเที่ยวโซนที่นั่งเต็นท์ที่มากางเต็นท์ที่นี่ด้วยก็จะเป็นคนนอกเข้ามานะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวสรุปทริปนะครับสิ้นวันละก็ออกเดินทางจากกรุงเทพมาตอนเวลา ออกมาประมาณ 8:30 นนะครับก็ 8:30 นนี่คือล้อหมุนออกจาก เขตหลักสี่นะครับแล้วก็ เดินทางมาเรื่อยๆก็มาถึงจันทบุรีนะครับแวะทานข้าวที่จันทบุรีก่อนช่วงประมาณเกือบบ่ายสองนะครับประมาณบ่ายสองแวะทานข้าวทานกาแฟนะครับ แล้วก็บ่ายสามผมออกจากจันทบุรีนะครับประมาณบ่ายสามกว่าๆก็มาถึงตรง ท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามมาก็ เรือออกพอดีนะครับมาได้จังหวะคือไม่ต้องรอเลยจังหวะ พอดีก็คือ ตอนประมาณ 4:30 นนะครับประมาณ 4:30 นก็จะมีเรือมีรอบออกพอดีคือเต็มแล้วเขาก็ออกเลยนะจริงๆรอบมันจะเป็น 4:45 ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าเหมือนตอนที่ผมขึ้นเรือเนี่ยมันก่อนนิดนึง ซึ่งจริงๆรถมันรออยู่แล้วล่ะแต่เรามอไซค์พอดีเขาก็ ให้ขึ้นเลยนะไม่ต้องรอก็ดีครับก็ดีใช้เวลาประมาณ20นาที 20-25 นาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็ ข้ามมานะครับที่เกาะช้าง ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปสำรวจนะครับคลิป ก็อินเสิร์ตไว้ตอนที่ข้ามเรือเฟอร์รี่มาแล้วก็จะมีนะครับที่ผมถ่ายเป็นตัว อินเสิร์ตตอนที่ ลงจากเรือเฟอร์รี่มานะครับที่ขับมาตัวนั้น บรรยากาศโดยรวมก็ดีครับอากาศไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับใครอยากจะมาแคมปิ้งอะไรไม่ผมก็มองไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ300 กิโลนิดๆแล้วก็เดินทางค่อนข้างง่ายนะครับถ้ามาทางสุขุมวิท นะครับตรงนั้นก็ ขับค่อนข้างทำเวลาได้อยู่แล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เล็กก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้า ใครสนใจก็ลองแวะมาดูแล้วก็ผมก็ว่าที่นี่ก็บรรยากาศก็ง่ายๆครับเรื่องง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับ ข้อดีคือมันตรงนี้มันอยู่ห่างชุมชนหน่อย นะครับโซนที่เป็น ที่นักท่องเที่ยวจะอยู่เนี่ยจะเป็นโซนของเกาะช้างทางฝั่งตะวันตกครับอันนี้มันอยู่ทางฝั่งทิศ มาทางตะวันออกครับถ้ามองจาก Google Map ก็คือมาทางเยื้องมาทางตะวันออกแหละเป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของตัวเกาะ แต่ส่วนมากเขาจะอยู่กันที่พวกที่พักอะไรเงี้ยก็จะอยู่กันโซนที่เป็น ฝั่งตะวันตกนะครับตรงนั้นแล้วก็มีลงไปเกาะช้างที่เป็นเกาะช้างใต้ก็มีนะครับตรงนั้นก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองไปสำรวจดูนะครับตรงนั้นว่ามีอะไรบ้าง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆอ้อเลยอย่างหนึ่งเรื่องของน้ำมันนะครับค่าน้ำมันที่ผมใช้ไป เติมเต็มถังนะครับจากหลักสี่ก็ เต็มถังเลยนะครับวิ่งมาถึงจันทบุรีเลย250 กิโลเป๊ะ ก็เติมไปเติมกลับเข้าไปวัดเต็มถังก็คือ 140 บาทนะครับก็ประมาณ 3.96 ลิตรนะครับราคาน้ำมันตอนนี้นะครับที่ 35.35 บาท PT จันทบุรีนะครับ ก็อัตราเฉลี่ยหารออกมาได้นะครับ63 กิโลลิตรถือว่าค่อนข้างเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้เพราะว่าจริงๆผมคาดหวังไว้ที่60 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่เพราะว่าช่วงแรกที่วิ่งจาก กรุงเทพมาเนี่ยก็คือขับมาไม่ค่อยเร็วนะครับ ผ่านทางวิ่งเส้นสุวินทวงศ์นะครับฉะเชิงเทราแล้วก็ทะลุออกมาทางอำเภอแกลงเส้นนี้คือทางมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ รถบรรทุกค่อนข้างเยอะนะครับตรงนั้นก็เป็นทาง ที่ค่อนข้างแคบหน่อยก็เนี่ยผมก็จะขับไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับก็เฉลี่ย60 70 80 ประมาณนี้นะครับแต่พอข้ามมาสุขุมวิทนะครับช่วงที่พ้นอำเภอแกลงมาแล้วเนี่ย ก็จะมีช่วงระยะ ประมาณ60 กิโลนะครับก่อนจะถึงจันทบุรีช่วงนี้ก็จะยืนพื้น 80 90นะครับไปขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่โดยรวมภาพรวมก็คือ63 กิโลลิตรก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวต้องจับต่อนะครับเพราะว่าเติมเต็มถังที่จันทบุรีมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องอาจจะต้องไปจับขากลับแหละว่าจากจันทบุรีวิ่งมาเกาะช้างแล้วก็เกาะช้างวิ่งกลับไปที่ ตัว ผมคิดว่าน่าจะไปเติมอีกทีน่าจะที่โซนแถวแถว ฉะเชิงเทรานะครับคิดว่าอย่างนั้นแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะพอไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะขาไปขากลับน่าจะใกล้เคียงกันนะครับก็คือประมาณ250กิโล นะครับก็จะถึงน้ำมันขีดสุดท้ายนะครับแต่ยังไม่กระพริบนะครับตรงนั้นถือว่าโอเคเลยตรงนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่1นะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้โอเคขอบคุณครับ